สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตใน อี พี ที่ สิบสอง สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆ ทุกๆวันศุกร์เวลา สามทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต อี พี ที่ สิบสอง เรื่องราวตัดมาในตอนที่เกล เธอได้เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็กดมาตรงรายชื่อของอาจารย์พัฒน์แล้วก็กดยกเลิกการปิดกั้นสาย ซึ่งขณะนั้นเองอาจารย์พัฒน์ก็เพิ่งถ่ายรายการเสร็จ เขากำลังคุยอยู่กับภรรยา และบอกว่าเขานั้นเลิกงานแล้ว เขากำลังรีบไปหา ขณะนั้นเอง พิธีกรดำเนินรายการก็ได้มาขอบคุณอาจารย์พัฒน์ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ หลังจากนั้นเกลก็โทรมาหาอาจารย์พัฒน์ซึ่งเขาก็ทำหน้าตาตกใจมากๆ และบอกว่าเขานั้นพยายามติดต่อเกล แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย เขามีเรื่องอยากจะคุยกับเกล เกลบอกว่าตอนนี้คลิปของเธอกับอาจารย์พัฒน์ทอยได้เห็นแล้ว ไม่รู้มันจะมีผลอะไรกับงานของอาจารย์พัฒน์หรือเปล่า เธอเพียงแค่โทรมาบอกเท่านี้ แต่อาจารย์พัฒน์ต้องการจะเจอกับเกลเพื่อจะคุยเรื่องนี้ด้วย แต่เกลก็ปฏิเสธ ขณะนั้นเองพระแพงก็ได้ซื้อของกินเข้ามาหาเกลมากมาย แต่ว่าเกลก็ไม่ได้ enjoy กับอาหารพวกนี้เลย พระแพงจึงถามไปว่าเกลมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดอีกหรือเปล่า ในเมื่อตอนนี้ตำรวจก็เอาตัวโค้ชกวางไปสอบปากคำได้แล้ว ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันก็คลี่คลาย ตัวของทอยก็ไม่สามารถจะมาเล่นงานเกลได้อีกแล้ว หรือเกลกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องความลับของตัวเอง เกลจึงบอกว่าใช่ และเธอก็ถามกับพระแพงไปว่าพระแพงจำอาจารย์พัดได้ไหม พระแพงจึงบอกว่าจำได้สิ ทำไมเธอจะจำไม่ได้ล่ะ เธอก็พอจะรู้เรื่องระหว่างเกลกับอาจารย์พัดซึ่งควีนเป็นคนบอกเธอ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ทุกคนนั้นมาเรียนกับอาจารย์พัดควีนเธอเรียนไปด้วยแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปด้วย ด้วยความที่อาจารย์พัดนั้นมีใบหน้าที่หล่อเหลา หลังจากเรียนเสร็จควีนก็ตรงเข้าไปหาอาจารย์พัดและถามว่าเขานั้นมีแฟนหรือยัง อาจารย์พัดจึงถามว่าใครถาม ควีนจึงบอกว่าเพื่อนของเธอนั้นฝากถาม อาจารย์จึงแกล้งแซวไปว่าใช่เกลหรือเปล่า แต่อาจารย์พัดก็ไม่ตอบ เพราะว่ามันจะดูไม่ดี และมันดูไม่เหมาะสมด้วย ซึ่งทุกคนนั้นก็ขอตัว พระแพงจึงถามควีนไปว่าควีนอยากจะจีบอาจารย์พัดเหรอ แต่ควีนก็บอกว่าเปล่า แค่แซวเล่นเฉยๆ อาจารย์พัดน่ะอายุเยอะแล้ว ขณะนั้นเองเกลก็ได้บอกกับเพื่อนๆทั้งสองคนว่า เดี๋ยวเธอจะขอตัวไปเข้าห้องสมุดก่อนนะ เธอจะไปหาข้อมูลทำรายงาน แต่ว่าเกลกลับเข้ามาในห้องของอาจารย์พัดแล้วก็มาขอโทษอาจารย์พัดที่เพื่อนของเธอนั้นมาแซวอาจารย์พัดแบบนั้น อาจารย์พัดจึงบอกไปว่าไม่เป็นไร เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก และเขาก็ถามกับเกลว่าเกลนั้นมาหาเขาทำไม เกลจึงบอกว่าจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องของรายงาน อาจารย์พัดจึงถามกลับไปว่าแต่รายงานมันตั้งส่งตั้งเดือนหน้าเลยนะ เกลไม่ต้องรีบก็ได้ แต่เกลก็บอกว่าเธอกลัวว่าคนอื่นจะเข้ามาหาอาจารย์พัดเยอะแยะ และอาจารย์พัดจะไม่มีเวลาให้กับเธอ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกันจนเริ่มคบกัน ซึ่งเธอกับอาจารย์พัดก็แชทคุยกันจนทำให้เพื่อนๆนั้นเริ่มสงสัย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แอบสวีทหวานกันในมหาวิทยาลัย จนสุดท้ายทั้งสองคนก็จัดการสบายเฮกันอย่างเมามันที่บ้านของเกล อาจารย์พัดจึงถามกับเกลไปว่าไม่กลัวแม่ของเกลนั้นกลับมาเห็นเหรอ เกลจะบอกว่าแม่ของเธอน่ะไปอยู่ที่บ่อน อีกนานคงจะกลับ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนักหนา สักวันหนึ่งเธอคงจะต้องเสียบ้านหลังนี้ไป อาจารย์พัดจึงบอกกับเกลไปว่างั้นให้เกลนั้นย้ายไปอยู่กับเขาไหม ซึ่งเกลก็ตอบตกลง แต่อาจารย์พัดก็บอกไปว่าเขาน่ะเป็นเพียงแค่อาจารย์ตัวเล็กๆ ที่เขาอยู่น่ะก็เล็กนิดเดียว ไม่ใหญ่เหมือนกับบ้านของเกล เกลจะอยู่ได้เหรอ แต่เกลก็บอกว่าอยู่ได้ ซึ่งอาจารย์พัดก็มีอะไรอยากจะขอร้องเกลบางอย่าง เกลจึงถามว่าอะไร อาจารย์บอกว่าในตอนที่เรากำลังทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน เขานั้นขอถ่ายวิดีโอไว้ด้วยได้ไหม เพราะว่าเขานั้นรู้สึกมีความสุข แต่ว่าเขาจะลบทิ้งต่อหน้าของเกลเลย ซึ่งเกลก็ยินยอม เพราะเกลนั้นรักเขามาก เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน เกลได้เล่าให้กับพระแพงฟังว่าเธอนั้นยอมทำทุกอย่าง เพราะอาจารย์พาร์ทเป็นรักครั้งแรกของเธอ พระแพงจึงบอกว่าที่เกลนั้นยอม อาจจะเป็นเพราะว่าเกลรักเขาจนหัวปักหัวปั๊ม เกลจึงเล่าให้ฟังต่อไปว่า หลังจากนั้นควีนก็มาถามเธอว่าช่วงนี้เกลนั้นเป็นอะไร ทำไมไม่ค่อยอยู่กับเพื่อนเลย ซึ่งเกลก็บอกว่าเธอนั้นก็ต้องไป cast งานมากมาย แต่ควีนนั้นก็ไม่เชื่อ เกลจึงยอมบอกว่าเธอนั้นมีแฟน ควีนจึงถามว่าใช่อาจารย์พัดไหม ซึ่งเกลก็งงมากว่าควีนนั้นรู้ได้ยังไง ควีนจึงบอกว่าทำไมจะไม่รู้ล่ะ ก็เธอคุยกับอาจารย์พัดอยู่ อาจารย์พัดบอกกับเธอทั้งหมดนั่นแหละ ว่าคุยอะไรกับเกลบ้าง และแอบสบายเฮกันตอนไหน ซึ่งเกลก็มีทีท่าว่าจะไม่เชื่อ ควีนจึงหยิบโทรศัพท์มือถือ และเปิดคลิปวิดีโอที่อาจารย์พัดถ่ายเกลเอาไว้ เกลจึงถามไปว่าควีนนั้นได้มาได้ยังไง เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ไหนบอกว่าอาจารย์พัดลบไปแล้วยังไงล่ะ ควีนจึงบอกว่าลบไปแล้ว มันก็สามารถ backup กลับเข้ามาได้อีกยังไงล่ะ ซึ่งเกลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ต้องส่งให้กับควีนด้วย ควีนจึงบอกกับเกลไปว่าเกลน่ะถูกอาจารย์พัดนั้นหลอกสบายเฮแล้ว ไม่คิดว่าเกลจะจริงจังขนาดนั้น ซึ่งเกลก็โกรธมากจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับควีน แต่ควีนก็ไม่ได้ยอมแต่อย่างใด และจู่ๆเกลก็ร้องไห้ขึ้นมา ควีนจึงถามเกลไปว่านี่แกรักอาจารย์พัดจริงๆนะเหรอ และเรื่องราวก็ตามมาตอนที่อาจารย์พัดกลับเข้ามาในห้องทำงาน และก็เห็นว่าเกลกับควีนอยู่ในนี้ ซึ่งเกลก็บอกว่าเธอรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นหมดแล้ว แต่อาจารย์พัดก็พยายามปฏิเสธและบอกว่าอย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่อควีนเด็ดขาด มันไม่ใช่อย่างที่เกลคิด ถ้าเกิดว่าเกลนั้นเชื่อแบบนั้น เกลก็จะเสียหายเหมือนกันนะ ขณะที่อาจารย์พัดกำลังอธิบายอยู่ ซึ่งเกลนั้นไม่ฟังอะไรเลย และหยิบแจกันขึ้นมาทำร้ายอาจารย์พัทซึ่งอาจารย์พัทก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเกลได้ฟังว่าควีนไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงว่าเขากับเกลนั้นคบกันอยู่ควีนนั้นขู่แบล็กเมย์เขาให้เขานั้นส่งคลิปให้ไม่งั้นจะเอาความลับไปบอกคนอื่นจนทำให้อาจารย์พัทไม่มีทางเลือกและต้องส่งให้กับควีนแต่เกลนั้นก็ไม่เชื่อเพราะว่าควีนนั้นบอกว่าเธอจะทำแบบนั้นไปทำไมเกลเชื่อควีนอย่างสุดใจแล้วก็บอกกับอาจารย์พัทไปว่าให้อาจารย์พัทนั้นไปลาออกซะไม่งั้นเธอจะบอกเรื่องนี้กับทุกคนเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันเกลยังคงเข้าใจผิดอาจารย์พัทอยู่และคิดว่าอาจารย์พัทเป็นคนทำเธอแบบนั้นเธอไม่น่าทุ่มแบบนี้กับใครเลยแต่พระแพงก็บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเกลหรอกและไม่อยากให้เกลเอาเรื่องราวในอดีตมาทำให้เกลนั้นเป็นแบบนี้ส่วนชีวัตหลังจากที่เขานั้นได้ไปพบกับทอยเขาก็มานั่งอยู่ที่ร้านเหล้าแล้วก็นึกถึงเรื่องที่ทอยเล่าให้เขาฟังซึ่งมันก็เป็นเรื่องของอาจารย์พัฒนั่นเองชีวัตได้บอกกับทอยไปว่าถ้าเกิดว่าเกลนั้นไม่ดีแบบนั้นทอยก็เลิกยุ่งกับเกลสิทอยบอกว่าเขาก็รักของเขาซึ่งเขากับเกลน่ะเหมาะสมกันที่สุดแล้วหลังจากที่ชีวัตเอาเรื่องที่เขาได้รู้มาเก็บมานั่งคิดเขาก็ได้กลับไปที่คอนโดและเห็นว่าเกลนั้นนั่งรออยู่ซึ่งเกลก็อยากคุยกับชีวัตเรื่องความลับของเธอซึ่งเธอต้องการจะเล่าให้กับชีวัตได้ฟังและบอกกับชีวัตไปว่าสิ่งที่ทำให้เธอไม่เป็นอิสระมันไม่ใช่ทอยหรอกแต่มันเป็นอดีตของเธอต่างหากซึ่งชีวัตก็บอกกับเกลไปว่าเขารู้เรื่องของเธอหมดแล้วแต่เขานั้นไม่ได้สนใจไม่ว่าเกลจะเคยผ่านอะไรมามันไม่ทำให้เขารู้สึกแย่หรือรู้สึกดีกับเกลมากยิ่งขึ้นและเขาก็บอกกับเกลไปว่าไม่ต้องเอาเรื่องราวในอดีตมาใส่ใจเกลจึงบอกกับชีวัตไปว่าเธอนั้นกลัวว่ามันจะเป็นอย่างที่เธอนั้นเคยเจอมาเพราะตอนนี้เธอกลัวว่าเธอจะรักชีวัตชีวัตจึงบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ส่วนเอเทนกับป้าแพงพวกเขาทั้งสองคนได้ถูกหมวดออยนัดมาให้เจอที่ร้านกาแฟซึ่งหมวดออยก็มาเล่าเรื่องที่ว่าเธอนั้นสอบปากคำโค้ชกวางและได้ความว่าโค้ชกวางเป็นคนโพสต์ ไอ จี ของควีนเพราะว่าเธอได้โทรศัพท์ของควีนมาแต่เอามาแต่รหัสผ่านแล้วก็โยนโทรศัพท์ของควีนนั้นทิ้งไปแล้วหมวดออยถามว่าทำไมโค้ชกวางต้องทำแบบนั้นด้วยโค้ชกวางจึงสารภาพมาว่าเธอโพสต์โจมตีป้าแพงก็เพราะว่าต้องการให้ป้าแพงนั้นเลิกยุ่งกับเอเทนและอยากให้เอเทนนั้นรู้ว่าป้าแพงนั้นเป็นคนไม่ดีเธอนั้นอยากให้เอเทนไปได้ไกลกว่านี้เพราะว่าเขาต้องลงแข่งขันว่ายน้ำหลายๆโปรแกรมไม่รู้ว่าทำไมเอเทนถึงต้องไปรักป้าแพงขนาดนั้นทั้งๆที่ป้าแพงนั้นมีแต่ข่าวเสื่อมเสียไม่มีอะไรดีเลยสักนิดซึ่งเธอก็พูดไปแล้วก็ใช้อารมณ์ไปต่อว่าป้าแพงเหมือนเธอนั้นเกลียดชังป้าแพงเป็นอย่างมากหมวดออยจึงถามไปว่าแล้วโค้ชกวางได้มือถือของควีนมาได้ยังไง เรื่องราวจึงย้อนไปในวันเกิดเหตุ ซึ่งตัวของโค้ชกวางได้ทักไลน์ไปหาเอเทน ถามว่าเมาหรือเปล่า กลับดีๆนะ แล้วจะกลับกี่โมง แต่เอเทนก็ไม่ตอบเลย เธอจึงพยายามโทรไปหาเขา แต่เอเทนก็ไม่รับ เธอนึกย้อนไปในตอนที่พวกของ อาร์ เจ บอกว่าคืนนี้จะไปปาร์ตี้กันที่ผับ One Night Stand เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน โค้ชกวางเล่าต่อไปว่า หลังจากนั้นเธอก็ไปที่ผับ แล้วก็เห็นว่า อาร์ เจ กำลังพาป้าแพงขึ้นไปบนรถ เธอจึงสะกดรอยตามไป แล้วก็เห็นว่าทุกคนมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็พยายามติดต่อเอเทน และถามว่าเอเทนนั้นอยู่กับควีนหรือเปล่า เพราะว่าเธอเห็นรถของควีนจอดอยู่ที่โรงแรมนี้ แต่เอเทนก็ไม่ตอบ เธอจึงส่งรูปโรงแรมไปหา อาร์ เจ และถามว่าพวกแกมาทำอะไรกันที่นี่ ซึ่ง อาร์ เจ ตอนนั้นเขาก็กำลังไปดูกายที่เข้าไป อาร์ เจ ในห้องน้ำแล้วก็เผลอหลับไป อาร์ เจ เขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วก็ลงมาหาโค้ชกวาง ซึ่งเขาก็งงมากว่าโค้ชกวางมาทำอะไรที่นี่ โค้ชกวางเธอมาตามหาเอเทน และถามว่าเอเทนอยู่ด้านบนไหม เพราะควีนนั้นอยู่ที่นี่ แต่ อาร์ เจ ก็บอกว่าให้โค้ชกวางนั้นเบาๆหน่อย พอโค้ชกวางกำลังพูดเรื่องที่ว่า อาร์ เจ มามั่วสุม แต่โค้ชกวางก็บอกว่าเธอไม่สนใจหรอกว่าใครจะทำอะไร ให้ อาร์ เจ พาเธอขึ้นไปที่ด้านบน ถ้าเธอเห็นว่าไม่มีเอเทน เธอก็จะกลับ อาร์ เจ จึงต้องยอมพาโค้ชกวางขึ้นมา ซึ่งโค้ชกวางก็เห็นว่าทุกคนนั้นเมาจนหลับไปหมดแล้ว แล้วก็เห็นว่าควีนไปยืนอยู่ตรงระเบียง โค้ชกวางจึงเอามือถือขึ้นมาถ่าย พอคิดว่าควีนจะปีนขึ้นไปบนขอบระเบียง ซึ่งเธอนั้นก็ลุ้นให้เป็นแบบนั้น แต่ควีนกลับไม่ทำ โค้ชกวางจึงโมโหมาก แล้วก็ออกไปหาเรื่องควีน ซึ่งอาร์เจก็พยายามจะห้ามไว้แต่ก็ห้ามไม่ทัน โค้ชกวางออกไปทะเลาะกับควีน แต่ควีนก็ขู่ให้โค้ชกวางนั้นทำเลย แต่โค้ชกวางก็ไม่กล้า อาร์เจจึงไปหลบอยู่ตรงหลังม่าน แล้วก็แอบฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น โค้ชกวางได้ถูกควีนนั้นผลักเข้ามาที่ด้านใน แต่ว่าเธอก็หยิบโทรศัพท์ของควีน และบอกว่าควีนน่ะเก็บความลับของคนอื่นไปหมด ชอบแฉนะใช่ไหม เดี๋ยวเธอจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปแฉควีนเช่นเดียวกัน ขณะที่ทั้งสองคนกำลังแย่งโทรศัพท์กันอยู่ อาร์เจเขาจึงมาทำร้ายควีนจนทำให้ควีนนั้นสลบไป และเขาก็อุ้มควีนขึ้นมา และบอกให้โค้ชกวางนั้นตามเขามา ถ้าเกิดว่าอยากแก้แค้นควีน ซึ่งเขาก็ให้โค้ชกวางกดลิฟต์ลงไปที่ด้านล่าง เมื่อทั้งสองคนได้เข้ามาในลิฟต์ โค้ชกวางจึงถามว่าอาร์เจจะพาควีนไปไหน อาร์เจจึงบอกว่าเขาจะพาควีนเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่ง ตามคำสั่งของใครบางคน แต่เขานั้นบอกไม่ได้ หลังจากนั้นโค้ชกวางจึงเอานิ้วของควีนมาสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ปลดล็อกโทรศัพท์ของควีนไป ซึ่ง อาร์ เจ ก็ได้พาควีนเข้ามาที่ห้อง เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็บอกให้โค้ชกวางนั้นรออยู่ที่นี่ หลังจากนั้น อาร์ เจ ก็ออกมาจากห้องตัวคนเดียว แล้วก็บอกกับโค้ชกวางว่าให้โค้ชกวางนั้นกลับไปได้แล้ว และห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ไม่งั้นเราทั้งสองคนนั้นซวยกันแน่ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน เอเทนกับประแพง ตกใจเป็นอย่างมากที่ได้รู้ว่าในคืนที่ควีนนั้นเสียชีวิต ควีนกลับไปอยู่ในห้องของใครก็ไม่รู้ ซึ่งหมวดออยก็บอกว่าคนที่รู้ก็คงจะเป็น อาร์ เจ คนเดียวเท่านั้น และเรื่องราว One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตใน อี พี ที่ สิบสอง ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับผม มันยังคงเปิดโปงความลับที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น สรุปแล้วควีนนั้นเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่ และใครเป็นคนทำ ยังมีปริศนาอีกเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่ได้ถูกคลี่คลาย ยังไงก็รอติดตามชมใน One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตในตอนอวสานนะครับผม เราจะได้รู้แล้วว่าใครเป็นคนทำคุยกันแน่ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป